มะลิตัวใหญ่กับน้องหมูเด้ง
อ่ะ
นี่ เห็นไหม
อ้าวไปไหนแล้ว
อ๋อเขาดำน้ำ
เออดำน้ำไปแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่นี่โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
ในฮิปโป
นี่นี่นี่โผล่ขึ้นมาแล้ว
จะขึ้นบกไหม
อืม
นั่นเฮ้ยนั่นสีพิงกับแม่มะลิ
อืมขาหมู
ขาหมู ขาหมู มานี่เร็ว มานี่เร็ว
อืมใบไม้เต็มเลย
ขาหมูมาเร็วมาเร็วมาเร็วขาหมู ตัวสองตัวนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะหรือว่าขาหมู สีพิงกับขาหมู
เออเห็นไหมเนี่ยโหเล่นน้ำดิ
ขึ้นมาเร็วขึ้น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อืม
คนเก่งคนเก่ง
คุณเก่งไงฮิปโปเก่งดิ
สองตัว
เห็นไหมมีใบไม้ขึ้นอยู่บนหัวด้วย
หรือว่าสงสัยอาจจะทำไมใบไม้เต็มเลยหรือว่าอาจจะคือหล่นจากกิ่งเหรอหรือว่าหรือว่า
ปื้มทำไมน้ำทำไมน้ำมีน้อยจัง
ก็สงสัยอาจจะคือ
ฝนไม่ตก
อาจจะคือสงสัยอาจจะคือน้ำมันแห้งไง
อ๋อ น้ำแห้ง
เฮ้ยมันชนตูดกันน่ะ
อืม ต่อตูดเขาต่อตูดกัน
หรือว่าต่อแถว
ต่อแถว
เฮ้ย เขาไปโผล่ฝั่งนู้นแล้ว
ไปแล้ว
จะเขาจะ
ไปโผล่ฝั่งนู้นแล้ว โผล่ไหมปื้มไปอยู่ฝั่งนู้นปะเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นี่ อุ้ยลิงกระโดด โอ้โห สุดยอด นี่นี่โผล่มาแล้วปื้ม
มันร้าย
มันขึ้นมายัง
อืมโผล่มาแล้ว
มันจะมาแย่งอาหารเขาอะดิ
หน้าโผล่มาแล้วเห็นปะ
มันขึ้นปะตัวอะไรอ่ะ
แต่นี่คือขาหมู
ชื่ออะไร
ขา
สอง
ขาหมูครับ
มีอาหารให้บ้าง
ไม่ต้องไปซื้อนู่นนะลูก
ไปซื้อให้หน่อยนะหนูจะไปซื้ออาหารให้
อยู่ฝั่งโน้น
อืม
เขา
ลูก อยู่ฝั่งข้างใน
พาไปซื้อหน่อยนะ
ตรงหมูเด้งหมูเด้งเดินไปเรื่อยๆเจอหมูเด้งฮะตรงนั้นมีอาหาร
อืม
เขาหิวไหม
อ่าปื้มนอนนิ่งเลยปื้มเขานอนนิ่งเลย
หิวไหม หิวไหม หิวไหม
อืม
ปลุกให้หน่อยดิ
อืม ก็ดูดิ อ่ะดูเสร็จเดี๋ยวไป
แม่ปลุกว่าให้ตื่นดิ
อ่ะ จะไปยังจะไปหาหมูเด้ง
ให้แม่เรียกให้มันตื่นดิ เรียกให้ตื่นดิ
ก็เขาก็ลืมตาเนี่ย
ไปดูหมูเด้งกัน
อ่า โอเค